สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สาม มกราคม หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สองกับหก ศูนย์กับสี่ เนาะ สองศูนย์ สองสี่ สองสอง สองสาม สองสี่ สองหก สองเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ หกหก หกเก้า จับคู่ก็ สองศูนย์ ศูนย์สอง สองสี่ สี่สอง สองหก หกสอง หกศูนย์ ศูนย์หก นะคะ สามตัวก็เก้าสองหก สี่หกสอง สองหกศูนย์ สามหกศูนย์ เนาะ หรือไม่งั้นก็สองหกแปด สี่หกแปด สองศูนย์แปด สองสี่แปดศูนย์ หรือไม่งั้นก็แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดศูนย์ ง่ายๆสั้นๆนะ ต่อไปสามัคคี สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า สามเก้าเจ็ด หกเก้าสาม สี่เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหก หรือจะหกเก้าเจ็ดก็ได้นะ จับคู่ก็สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่หก หกสี่ หกเก้าเก้าหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ นี่ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ หรือไม่งั้นก็สามัคคี V กับสามัคคีเด้อ เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ เมื่อคืนนี้มันสลับกันเนาะ ลาว วี ไอ พี สามัคคีไปออกเฉพาะกิจ ไปออกสามัคคี มันออกสลับกันหมดเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ